ก็กลับมาเรื่องที่พี่ตะไว้ นี่คือที่บอกว่าไอ้เมื่อกี้พี่เห็นอะไรอะตัวหลักจิตวิทยา มันมีหลักจิตวิทยาตัวหนึ่งเขาเรียกว่า
อืม ๆ
torture break
Torture Break ความทรมาน
torture ที่แปลว่าทรมาน ถูกตราตรึงไว้ ถูกมัดไว้ทำให้ฉันทนทุกข์ทรมาน
ถูกพันธนาการ
พันธนาการ ถูกทำให้ทรมานด้วยการหยุด คือเกมปกติเรามักจะคิดว่า
อืม
เราน่าจะจูงใจให้คนอยากเล่นตลอดเวลา จริงป่ะ อยากเล่นแล้ววางไม่หยุด ไม่อยากวางมาเลย ไม่อยากวางมาเลยเกมมันต้องเล่น แต่ตัวกลไกเกมที่ gamification ไปใช้บ่อย แล้วตัวกลไกเกมก็แอบใช้บ่อยคือบังคับให้เราหยุด โดยเฉพาะหยุดแบบหัวทิ่มอ่ะ หยุดแบบเบรกกึกกำลังมันๆแล้วหยุดเลยอ่ะ
อืม
เล่นต่อไม่ได้ เช่นอย่างที่เอ็กซ์บอกว่ากำลังตีกำลังมันๆเลยแบบ อื้อหือ มันต้องได้แล้วจะได้แล้ว เลือดไม่พอ
เลือดหมด
รอไป มันรู้สึกไง มันกลายเป็นว่าพอเราถูกบังคับให้หยุดอะ เรากลับคิดถึงมันมากกว่า
ไอ้ตรงพาร์ต
แล้ว
เนี้ย พาร์ต เนี้ยนะ เมื่อกี้ขอ ขอเพิ่มนิดหนึ่ง พาร์ต เนี้ยหยุดไม่เท่าไร หยุดคนเดียวไม่เท่าไร ไปกับเพื่อน เลือดลดอยู่คนเดียว
หยุดทั้งทีม
เพื่อนไปตีไม่ได้
หยุดทั้งทีม
เพราะว่าเราคนเดียว รู้สึกโดน ไม่ได้แค่เกมหยุด อย่าง ไม่ได้กดดันด้วยเกม กดดันด้วยเพื่อนที่อยู่รอบ
อืม
ๆ ด้วย ทำไงครับ
โซเชียล เติมสิครับเติม
กด Potion กด เติมเลือดเลย
<giggles> เติมเงินสิครับ
แล้วเกมนี้ก็ขาย Potion ครับ <chuckles>
หรืออย่างหลาย
เพราะว่า
ๆเกม
เนี่ย Torture Break เนี่ยแหละ
เออ หรือแบบอย่างบางเกมก็บอกเล่น ๆ ๆ ๆ คือเขาจะ มันจะรวมถึงไอ้พวกสิ่งที่มี limit per day ด้วย เช่นจะเปิดกล่องได้ไม่เกิน
อา
ยี่สิบ กล่องต่อวัน เล่นไปดิ อยากเล่นก็เล่นไป เกินกว่านี้เริ่มไม่มี benefit ได้อั้นไว้ หรือจะรอก็ต้องรอสัก
อืม
สองสาม ชั่วโมง หรือ หรืออย่างไอ้เกม Candy Crush เปล่า ที่แบบเล่นพลาดแล้วจะเสียหัวใจ แต่เรามีทั้งหมด ห้า หัวใจ แต่ถ้ารอสักกี่นาทีมันจะได้หัวใจเติมขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะ ก็รอไปสิ
อือ ๆ
ไอ้แบบเนี้ยหยุดไม่อยู่
ไอ้ เอ๊ย อย่างนี่ก็ด้วยเหมือนกันนะ Duolingo ที่เป็นแอปเรียนภาษาอะ
อืม
ก็คือจะมีหัวใจถ้าสมมุติเราผิด
อือ ๆ
ๆ ๆ อย่างเงี้ย ม หัวใจก็หายหมด อา ก็มีทางว่าเราจะรอให้หัวใจมันเพิ่มขึ้นมาถึงจะเล่นต่อได้ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเติม <chuckles> เติมแบบเป็นซื้อ
อืม
Member ก็คือไม่ต้อง ไม่ต้องไป ค กังวลเรื่องหัวใจ อะไรงี้
อืม
ก็มีเหมือนกัน
ใช่ ซึ่งนี่เป็นกลไกหลักเลยนะที่เกมเล่นกับเราในยุคนี้อะ และ Gamification จริงๆก็ทำได้ ก็คือเราให้อั้นเขาได้หรือเปล่า อย่างเช่นบาง บางแอปอย่างเงี้ย ที่เขาทำเป็นให้รางวัลกับ user ที่ไปเล่นในแอปของเขาอะ อันนี้ได้ยินมา ปกติแล้วคน user ก็จะบ่นว่าทำไมแบบให้แค่วันละเท่าเนี้ย ปริมาณหนึ่งอะ รางวัลที่ user จะได้สูงสุดต่อวันอะ ผลก็คือว่า user ต้องมาเล่นทุกวัน
อือฮึ
อืม เพื่อมาสะสมอีอันเนี้ย
อืม
ทุกวัน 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 อย่างเงี้ย เนี่ยคือ Gamification Torture Break ก็เป็นหลักจิตวิทยาพื้นฐานที่
โอ้แต่ เอ็กซ์มองว่าอันเนี้ยมัน
เจอบอก
อันเนี้ยมัน อุ๊ย อันเนี้ยคือ คือกลไกของจิตวิทยาที่ไม่ได้ เอ็กมองว่าไม่ได้ใช้กับเกมพี่ ถ้าตัวนี้นะ เอ็กมองว่ามันใช้กับการหาเงินในเกม โดยเฉพาะเลย
<laughs>
คือเกมเกม
ก็
Torture Break อ่ะ ก็ส่วนหนึ่งนะ แต่ว่ากลไกของเขาเรียกไอ้พวกแบบ เอ่อ เกมนี้มันเป็นเกมแบบ เขาเรียกนะ ใครยิ่ง
นี่
ถ้า ถ้าใช้ไม่ดีอ่ะ
เราเลยบอกว่า
ก็ยิ่งเติมยิ่งเก่ง
อ้าว ก็แล้วแต่
ฮะ
ก็นี่ไง เราเลยตั้งชื่อตอนว่า จิตวิทยาที่แอบซ่อนอยู่ในเกม ไม่ได้บอกว่า ทำ <laughs>
ใช่ ใช่ แต่ว่าเกมเกมเนี้ยมันคือมันไม่ใช่ตัว
มันซ่อนเพื่ออะไร
ไม่ใช่ตัว อะไรนะ ไม่ใช่ตัว ตัว เพลย์ของเกม
Core Mechanics
อ่ะ เอ็กมองว่าเกมอาจจะมี
อืม
คือใน คะแนน ถ้าจะมองในโลกของเกมอ่ะ เราจะเห็นว่ามันมีเกมไว้ที่เรากลไกการเล่นหลัก
ใช
หรือว่ามอนฮันเนาะ
่
กลไกการเล่นหลักก็คือ ก็คือการสู้กับ monster เพราะฉะนั้นเราต้องหลบ เราต้องอะไร อันนี้คือการเล่นหลัก แต่อี เอ่อ สิ่งแวดล้อมของเกมเนี่ย อีกอันนึง อ๋อ สู้ สู้กับ monster เลือดโดนโจมตีเลือดลดใช่ไหม มี potion จำกัด
อืม
ขาย อะไรเงี้ย ก็เป็นส่วนหนึ่ง
อือๆ
หรือมีของบางอย่างที่แบบว่าเราจำเป็นต้องใช้ขาย
อืม
ก็มีก็ได้เหมือนกัน นี่ก็จะเป็น
นี่ไง
เป็นแบบหลายๆเกมก็จะใช้กลไกเนี้ยครับ ไอ้เรื่องของ ของเบรก
ที่ทำให้รู้สึกสนุก แต่จริง ๆ แล้วมันทำให้อย่างที่เอ็กซ์บอกว่ามัน Gamification มันคือ พาร์ต มันกลายเป็นกลไกเกมใน พาร์ต ที่ไม่เกี่ยวกับ Gameplay แต่เป็นกลไกที่เกี่ยวทำ ทำให้รู้สึกแบบ อืม อยากเล่นอะ อยากได้
มันจูงใจให้เราทำแบบ
ทนไม่ได้
แบบที่พี่ พี่เคย ไม่รู้พี่เคยพูดใน ในเทปนี้หรือ ใน ในไหนหรือยังนะ แบบที่แบบว่า Gamification เนี่ยมันคือจูงใจเพื่อให้เราทำ key action อะไรบางอย่างไง เออ มันมีแบบ
ใช่ ๆ
อะไรนะ พฤติกรรมพึงประสงค์ที่ ที่ต้องทำให้เกิดขึ้น แม้ว่ามันจะไม่ได้ คือถามว่ามันอยู่ในเกมไหม ไม่ คืออ่ะเราอยากให้คนเติมเงิน หรือเราอยากให้คนทำอะไรบางอย่าง
เติม
เพราะฉะนั้นเติมเงินมันจะต้องไปลิงก์กับอะไรบางอย่าง อ่ะ แล้ว แล้วกลไกที่จะทำให้คนทำ
ที่ทำให้เขารู้สึกจูงใจและอยากจะทำ อยากเติม
อ่า มันเป็นยังไงบ้าง
ใช่
หรือเนี่ย อย่างการหยุด แล้วอยากจะทำ หยุดทันทีแล้วอยากจะทำต่อ มันก็ทำให้คนอยากจะเอาชนะมัน เอาชนะเงื่อนไขไม่พึงประสงค์เหล่านี้
หรือแบบโดนบังคับหยุดแล้วมันก็หงุดหงิดไง มันก็ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เออ เติมไหม เติมก็ได้วะ <chuckles> หรือหรือบางเกมก็อาจจะใจดีแบบดูโฆษณาก็ได้
เอาอย่างงี้อย่างงี้ถามถามพี่
ไม่เสียเงินนะแต่หลายคนยอมดูโฆษณานะ
โอ้ยอันนี้ เอกก็ยอม
อืม
<chuckles> อันนี้ถามพี่ดีกว่านี่พาร์ท
พี่เห็นเยอะมากเลยนะ ว่า
พาร์ทนี้
ๆ ๆ ๆ
พาร์ทนี้ก็คือว่า อย่างเงี้ยมันเรียกว่า torture break หรือเปล่า เอกรู้สึกว่ามันเป็นกลไกที่น่าสนใจดี คือใน Mon Hun Mon Hunter เนี่ย Mon Hunter Mon Hun Now นะ
อืม
คือ
อืม
monster อ่ะ มันจะถูก reset ใหม่ทุกๆสามชั่วโมงพี่
อืม
คือสมมุติว่าพี่ล่าพื้นที่ในพื้นที่ที่พี่อยู่ตรงเนี้ย แบบรอบๆบ้านหรือที่ไหนก็ได้ แถวที่ทำงานที่ไหนไม่รู้ พี่ไปที่ไหนมา พี่ตีปุ้ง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  โอ้โห ตีจนเกลี้ยงหมดแล้วอะ ตรงเนี้ย ทำอะไรต่อไม่ได้แล้วอะ ถึงพี่จะแบบเติมเงินหรือทำอะไรก็ทำไม่ได้นะ
ใช่ ใช่
พี่ต้องรอ สาม ชั่วโมง พอ สาม ชั่วโมง เป้งมาปุ๊บ reset ปึ้ง มอนมาใหม่
มันจะโผล่ขึ้นมาคืบใหม่ อันเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งของอย่างงั้นด้วย
ใช่หรืออีกอย่างหนึ่งคือถ้าพี่สมมุติว่าพี่ตี ๆ อยู่ มอน แล้วแบบมันมี สมมุติมันมี สาม ตัว พี่ตีตัวหนึ่งอยู่ปึ้ง
อา ๆ
แล้วมันดัน reset พอดี พอพี่โผล่มาปั๊บ
อา ลอง
ไอ้ สอง ตัวเนี้ยหายไปแล้วนะ เป็น สเป็น
อาๆ
เป็นตัวใหม่โผล่มา มัน reset ทั้ง map เลย
หายต่อหน้าต่อตาเลยเหรอ หายต่อหน้าต่อตาเลยเหรอ?
หายเลยหายต่อหน้าต่อตาเลย ใช่ คือ คือมันหาย หายฟึบมา แล้วมันก็โผล่มา มันก็เป็น monster เซตใหม่โผล่มา
อา
อันเนี้ย คือมันแบบ มัน มันมีตั้งเวลาว่า ทุก ๆ เวลานี้
ทุกๆ
เนี่ยอ่า
ที่ว่าเป็น Torture Break สำหรับที่เป็น
อ่าทุก ๆเลข หนึ่งเลขสี่ เลข หนึ่งเลขสี่
มันจะโผล่มา แล้วมันมันแปลว่าอะไรเอ็กซ์
เลขสิบอะไรเงี้ย
ถ้า เอ็กซ์ อยากจะเอาอีตัวนี้ เอ็กซ์ ต้องมาในเวลานี้เท่านั้นน่ะ แล้วมันก็จะหายไป
อ๋อไม่ ๆมันมัน random มัน random ตัวว่า
อืม
คือ คือ พื้น พื้นที่อะพี่ คือ อ่า monster มันจะขึ้นอยู่กับพื้นที่ว่าเป็นพื้นที่ประเภทไหนทะเลทราย
อืม
หรือว่าหนองน้ำหนองน้ำก็มี monster ประเภทหนึ่งอยู่
อืม
ทะเลทรายก็มี monster ประเภทหนึ่งอยู่ อะไรเงี้ย มันเป็นประเภท อ่า ผมรอได้ครับ ชาร์จแบตมือถือก่อน <chuckles>
<chuckles> คือเขาให้เราพักรอชาร์จแบตแล้วช่วง สาม ชั่วโมงนั้น
อาใช่
<laughs>
คือเราออกไปปุ๊บ เราก็มาชาร์จแบตใหม่ <chuckles>
อืม คุณ Bremen บอกว่ารอได้เพราะชาร์จแบต พี่ว่าเป็น Torture Break คือบังคับให้เราหยุด ไอ้จังหวะที่เราหยุดเรารู้สึกทรมานว่าเราอยากจะเล่นต่อแล้วทำอะไรต่อแต่ทำไม่ได้แล้ว สมมุตินะ
อืม
มันก็จะทำให้เราจะต้อง เฮ้ย เดี๋ยวอีก สาม ชั่วโมงหรือใกล้ ๆ ต้องมาเล่นใหม่ หรืออย่างที่เอ็กบอกอาจจะมีคนวางแผนกลยุทธ์ว่าไปช่วงรอยต่อพอดีหรือเปล่า
อา ใชๆ
ให้มันเก็บ่ได้
ๆ
อืม
มัน มันจะมีคนที่แบบบอกว่า เฮ้ย อะไร มอน monster มันจะรีตอนนี้ สมมุติมอน อ่า monster มันจะรีทุกแบบเนี่ย หนึ่ง เลข อ่า นาฬิกานั้น เลข หนึ่ง เลข สี่ เลข เจ็ด
อา
เลข สิบ อา แล้วก็อะไรนะ เลข สิบเอ็ด เอ๊ย ไม่ใช่เลข
อือ ๆ
เออ นั่นแหละ ประมาณ ประมาณนั้นครับ อา เอ๊ย เลข สิบ สิ เออ นั่นแหละครับ คือทุก ๆ แบบเวลาประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นเวลาสมมุติว่าตอน ตอนเช้า ตื่นมา หกโมงครึ่ง ออกไปล่า monster เดิน
อาได้รอบหนึ่ง
route หนึ่ง เจ็ดโมงพอดี เดินกลับ ได้ สอง เด้ง <chuckles> เดิน
อา
หนึ่ง ทีได้ สองที อาอันนี้ก็จะเป็นแบบ
แต่เราก็ต้องจริง ๆ แล้ว ถึงเราจะว่าได้ สอง ทีก็จริงอะ แต่มันก็คือในช่วงโควตา span ทั้งหมด หก ชั่วโมง
ใช่ แล้วเราก็จะหยุดไป
หกชั่ว <chuckles> ยาว
ยาว ๆ ประมาณหนึ่ง
ๆ ยาว ๆ ประมาณหนึ่ง ก็ต้องรออีก สามชั่วโมงรอบนี้หมดถึงจะมีเล่นต่อรอบหน้าได้
อืม
อา โอเค
ใช่ แล้วก็รอ
พี่ว่าใช่
รอไปเป็นคู่ คู่ คู่หน้า <chuckles>
อืม
อะไรงี้
อืม ๆ คุณ Bremen บอกว่า แต่มันต้องแอบเข้าตลอดเพื่อดูว่าพื้นที่ที่เราผ่านมันคือพื้นที่ไหน อื
อ่ะเหมือนกับเพราะว่ามันเป็นประเภทพื้นที่ที่ไม่เหมือนกันแต่ว่าพื้นที่มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ
ม
เหมือนกับตามช่วงเวลา
เหรอ? อ้าว เหรอ?
แบบตอนแรกอ่ะเราอยู่ที่เดิมอ่ะมันเป็นทะเลทรายพอไปปุ๊บมันมันบางทีมันจะเป็นแบบอ่าสแวมบ้างก็ได้อะไรเงี้ยพื้นที่มันมันก็จะแรนดอมให้ประมาณนึง อืมเพราะฉะนั้นแบบเรา
อ๋อ มันก็ทำให้เรารู้สึกอยากจะเข้ามาเล่นต่ออย่างต่อเนื่อง มามีลุ้นมีอะไรอีก
ใช่ อันนี้ก็เป็นเป็น part ที่ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเอ๊ะเลยรู้สึกว่าแบบคือพอเกมแบบมันมี torture break บางอย่างเงี้ยที่แบบที่ที่เรื่องของเลือดเนาะเราคือคือเกมอ่ะถ้าเล่นได้ดีเล่นแบบดีแบบ
อืม
perfect มากๆคือเราจะไม่โดนตีเลยอ่าเพิ่งรู้เลยเลยอาจจะ
แต่มันก็ยากเปล่า?
อ่าอะไรฮะ
เพิ่งรู้เลย
อะไรนะพี่
แต่มันก็ยากเปล่าแต่มันก็ยากเปล่า?
อ๋อเพิ่งรู้เลยน่าจะเรื่องเรื่องพื้นที่
อ
เรื่องเรื่องพื้นืที่ที่มันเปลี่ยนหรือก็เรื่องของรีมอนมั้งไม่แน่ใจแต่ว่า
ม
X X อะไร X จริงจังครับ X จริงจัง
เอ็กซ์เป็นสายสำ สายสำรวจ <chuckles>
<laughs> สายสายสำรวจคือสายสำรวจอ่ะมันจะไม่อยู่ในเกมพี่มันจะไปอยู่ในเว็บบอร์ด <chuckles>
อ๋อ ไปนั่งหาดูว่าเขา
คือเรา
เขาคุยอะไรกัน ก็ เขามี
ใช่
แทกติก แทกติก อะไรกัน พี่ว่าถ้าพี่เล่นพี่ต้องติดแน่เลยอะ
อ้าวมันจะมีมัน
ต้องไปนั่งหานิสัยเสีย
มันมีคน มันมีคนไปแบบอัดวิดีโอถ้าเราใส่ความสามารถเนี้ยมันจะได้มันจะผลลัพธ์เป็นอย่างนี้ใส่ความสามารถนี้แบบเลเวลสองความสามารถมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยยิงธนูเร็วขึ้นเนี่ยเร็วขึ้นยังไงเขาอัดอัดคลิปมาให้ดูกันอะไรเงี้ยแบบโหจริงจังว่ะแล้วก็มีเราเนี่ยแหละที่ไปดูด้วย
อาๆ
<chuckles> เราก็จริงจังใช่ย่อย <chuckles>
พี่ว่าเราไปเนี่ย ทำอะไรให้มันสุด เดี๋ยวมันจะมีคนเหมือนเรามาหาเรากันเองนี่แหละ <giggles> ไม่ต้องไม่ต้องไปเกรงใจ
นั่นแหละแต่ว่าไอ้ไอ้ที่เมื่อกี้ที่พี่พี่ตังบอกอะเรื่องเรื่อง
อืม
เรื่องแบบอ่าเลือดเนี่ยอะไรเงี้ยเอ็กว่ามันเจ๋งดี
อา
<chuckles> นั่นก็โหดเกินฮะ
ใช่
ไอ้
ซึ่งมันเป็นมุกเดียว
เรื่องเรื่องเลือดเนี่ยที่ฮะ
พี่ว่ามันเป็นมุกเดียวกับเล่นเกมที่มีหัวใจในการเล่นอะ
อะไรพี่
หัวใจหมดก็ต้องหยุดอะ รอจนรีหัวใจแล้วก็เล่นต่อได้อะ แต่มันแค่เปลี่ยนรูปแบบเป็นเลือด
ใช่
เป็นหัวใจในการเล่น Candy Crush อะไรอย่างเงี้ย